เฮ้ยซอมบี้อาเบะ มึงตาย นี่ ปักไฟ คลิปนี้ก็จะมาขุดเหมืองกันเช่นเดิมนะฮะ โอ้ ทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย ขุดไม่ไหวนะ มันเยอะจริงๆ มืดปรับแสงสักหน่อยก็น่าจะดีขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมก็จะมารีวิว
เอ้ย เดี๋ยว
นะฮะ
ปิดเสียงก่อน
ไม่รู้เลย แล้วเราก็จะ
ปิด โอเค แล้วก็มาต่อของเราต่อนะ โอเค ไอรอนนี่เยอะนะ ถือว่าเยอะใช้ได้เลย โอ้ ตัน เป็นอะไรที่ดีมาก ชอบทางตันฮะ จะได้ไม่ต้องสำรวจเยอะ ตรงนี้ถือว่าเคลียร์นะฮะ เคลียร์ เคลียร์นี่ใส่ไม้ไว้ดีกว่า ไม่ควรไปอีก มันจะเดินซ้ำ มันไม่ดี ถ่าน โคนั่นเอง เราก็จะมาขุดเหมืองเลยฮะ จนกว่าจะได้แร่ที่เราต้องการแล้วเราค่อยกลับบ้าน เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวมาสัก2ยก ยกแรกเอาแร่ทั่วไปก่อน ยกที่2เราจะลงดำดิ่งไปข้างล่างเลยนะฮะ เพื่อที่จะเอา ได้มัน ได้มัน เอ้า ได้มัน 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 ผมจำไม่ได้ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมเคยตายอย่างเนี้ย จำไม่ได้จริงๆ น่าจะไม่เคยนะ น่าจะนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปตรวจเอา อู้ ถือว่าใหญ่นะ เป็นดันเจี้ยนเลยอะ ไม่ใช่ถ้ำละ ถ้ำนี่มันจะเป็นโพรงแบบเล็กๆนะฮะ อันนี้ดันเจี้ยน เขาเรียกดันเจี้ยน โอ้ มีรูข้างบนอีก แบบนี้สำรวจกัน ตูดบาน ไม่ใช่ สำรวจกัน ตาแฉะเลย โอ้โห สวยงาม ทอดแท่งเดียวทำให้สว่างไสว อ้าว เฮ้ย จะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เป็นบั๊กนั่นเอง ไอรอน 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 ฐาน โค จะเป็นจริงๆ ที่คุณเหลือเยอะนะฮะ ไม่ต้องห่วง ก็ตอนแรกๆให้ขุดไปเยอะๆเลยนะ ตอนหลังๆนี่ ถ้า ช่างมันเถอะ ยังไงก็ขุดไปเยอะๆนะ มันจำเป็นมาก เพราะไฟเราต้องใช้ทุกวัน ไฟทอร์ช เริ่มมืดละ เราก็ปักทอร์ช ถ่านเรามีเยอะฮะ แต่ไม้มีจำกัด <laughs> เอ้ย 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 อ้อย ตอกประตู เอ้ย ตอกตะปูสลั่นบ้านเลย นั่น ตอกอีกแล้ว ถ่าน เก็บไปฮะ เราจะไม่ยุ่งกับไอ้พวกนี้ ไอ้พวกกาเวลนะฮะ เราจะไม่ยุ่งกับมัน มันไม่ควรยุ่งกับมันมาก เราอาจจบชีวิตได้ ก็เป็นได้นะฮะ มันจะเป็นดันใหญ่ๆ แล้วก็จะมีโพรงเล็กๆ ไม่ใช่เย็ก โพรงเล็กๆ แยกกันออกไปนะฮะ เราก็ต้องจำทางหน่อย จำไม่ได้ก็ ซวยเป็ด เนี่ย ทางเล็กๆ แยกกันเต็มไปหมด ทั้งหมดนี่เลย จำเป็น ต้องใช้เยอะ เอ้ย แร่ทั่วไปนี่เราต้องนั่งขุดจนเหงื่อออกไข่อะ มันเยอะจริงๆ แต่มันก็เยอะก็ยิ่งเยอะยิ่งดีฮะ ส่วนเพชรนี่ มันจะอยู่แถวๆพิกัด y เท่ากับประมาณ แถวๆ16ลงไปอะ 16ลงไปอะ มันจะมีเพชร หรือแร่ทอง เฮ้ย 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 เฮ้ยจะ อะไรเนี่ย อ๋อ ลาวา ลาวาแบบนี้มัน จะเป็นลาวาแบบธรรมดานะ มีจุดเดียว จะไม่ค่อยเมฟเท่าไหร่ แล้วก็สำรวจก่อน ตัน เย่ โอ้โห ทางกลับนี่ต้องเดินหาจน ผมเริ่มจำไม่ได้แล้วแหละ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย ดาบอยู่ไหนวะเนี่ย ชักดาบไม่ทัน <laughs> ชักดาบไม่ทัน ชักดาบไม่ใช่ ไอ้ลาวาบ้า คิปเปอร์ อย่า มาจากไหนวะเนี่ย ตรงนี้มืดเหรอ อ่ะ ไม่สปาวแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ เอ้ย มึงอยู่บริษัท AIA หรือเปล่าวะ เออ ไม่ใช่ ประกันชีวิต อาหารก็หมดเรียบร้อย โอ้โห น่าจะพกมาเยอะๆ ไม่นึกว่าต้องใช้เยอะขนาดนี้นะ ก็จะพยายาม แล้วขุดถ่านไปเยอะๆเลย ที่ขุดก็เหลือประมาณ 2-3 อัน 2 อันนะ ไอรอนนี่เหมือนจะยกเยอะผิดหูผิดตา โอ้ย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  ตอกอะไรนักหนาเนี่ย ตะปูเนี่ย โอ้ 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 เฮ้ย หิวก็หิว ในถ้ำดันเจี้ยนแบบนี้ไม่มีอาหารจะกินบ้างเลยเหรอ ต้องมีสิ เนื้อซอมบี้ไง เออ แต่ยังไม่เจอเลย เออ เมื่อกี้เราฆ่ามันไม่ได้เหรอ เออ ไม่ได้นะ มาพูดคนเดียวซะงั้น กินค้างคาวแม่งเลย เวลาหิวนี่ทุกคนจะกินอะไรได้ กินอะไรได้หมดเลย เฮ้ย แล้วทางกลับทางไหนเนี่ย ทางกลับนี่ ไอรอนเยอะนะ 2 แพ็คละ 2 กอง ก็ โปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะ